สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในช่วงเงาะรีวิวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหูฟัง gaming gear ตัวใหม่จากทาง FANTECH นะครับผมชื่อรุ่นว่า HG22 Fusion นะครับผมซึ่งหูฟังตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าจากที่ผมลองฟังดูแล้ว เสียงนี่แบบว่าโคตรได้นะครับผมโอเคนะครับเรามาดูกันครับว่าเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรพิเศษบ้างหน้ากล่องเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับหูฟังตัวนี้เป็นแบบ RGB Color นะครับผมและอันต่อไปนะครับสามารถ Custom Equalizer ได้เช่น ถ้าบางคนไม่เข้าใจมันคืออะไรใช่ไหมครับเวลาคุณเล่นเกม FPS นะครับผมหรือว่าคุณเล่นพวก PUBG Fortnite อะไรพวกนี้นะครับผมคุณสามารถปรับเสียงได้เช่นเสียงฝีเท้าเวลามันเดินตึกตึกแชะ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 ตึกตึกเนี่ยให้มันดังขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับหูฟังตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบ 7.1 นะครับผมเป็นหูฟัง 7.1 แล้วก็สามารถถอดไมค์ได้ใส่ไมค์ได้เพราะว่าหูฟังบางตัวเนี่ยนะครับมันจะ มีไมค์ในตัวแล้วก็ค้างอยู่อย่างนั้นเลยบางคนก็บอกว่าไม่ชอบมันไม่เท่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะใช้ไมค์แยกกันก็ไม่ค่อยได้ใช้ไมค์ แหมพูดเสียงหลงซะแล้วนะครับไม่ค่อยได้ใช้ไมค์ของตัวหูฟังอยู่แล้วแต่ผมบอกเลยว่าไมค์ของตัวนี้เนี่ย เสียงดีมากนะครับจากที่ผมลอง test แล้วนะครับแล้วก็เสียงเวลาฟังเพลงเนี่ยตึบแน่นแล้วก็ดีมากนะครับบอกเลยว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับลองซื้อไปใช้ดูนะครับราคาไม่ถูกราคาไม่ถูกไม่ใช่ดิราคาไม่แพงครับผมไม่ถึงพันนะครับผมตัวนี้นะครับโอเคนะครับและตัวนี้เนี่ยสามารถนะครับผมรองรับได้ทั้งหมด6ภาษาไม่ว่าจะเป็นรัสเซียจีนเกาหลีนะครับอังกฤษนะครับได้6ภาษาเลยนะครับต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นด้านหลังของกล่องนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าจุดเด่นของเขานะครับมีตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับก็คือหัว USB เป็นสีทองนะครับผมและมีโปรแกรมปรับแต่งเสียงในตัวนะครับในโปรแกรมนี้สามารถมีเสียงจำลองด้วยนะ มีเสียงจำลองด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนนะครับก็ลองเข้าไปเล่นกันดูได้นะครับสามารถโหลดได้เลยที่หน้าเว็บ FANTECH นะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวหูฟังแบบด้านข้างคร่าวๆให้ดูชัดเจนนะครับย้ำอีกครั้งครับรุ่นนี้ HG22 Fusion นะครับและเหมือนเดิมนะครับผมสินค้าจากทาง FANTECH นะครับรับประกัน2ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เราทันทีไม่มีซ่อมนะครับโอเคเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไป โบ๊ะบะเข้าไปนะครับในกล่องมันมีอะไรบ้างอ๋อ ใบรับประกันไม่เอาครับผมทิ้งนะครับไม่จำเป็น แล้วก็ใบสอนก็ไม่ต้องจำเป็นครับ มา อะไรวะน่ะ นี่ ครับไปทิ้ง นะครับมาแล้ว นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาคร่าวๆนะครับนี่ของจริงนะครับเมื่อกี้คร่าวๆอันนี้ของจริงนะครับบอกเลยว่าโคตรสวยเห็นไหม ดูดิอันนี้ก็บอกชัดเจน L นะครับ R นะครับเห็นไหมเนี่ย นี่หูฟังเป็นแบบนี้ด้วยนะสมมุติว่าบางคนหัว อาจจะแบบว่า ใหญ่หัวใหญ่กลมนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ดูนะครับ ใหญ่นะครับผมใส่ยังเหลือนะครับบอกเลยว่าผมใส่ยังเหลือสำหรับใครที่หัวใหญ่เหมือนผมนะครับสามารถยืดออกได้นะครับนี่นะครับไปป่ะ บอกเลยว่าสวยนะครับเป็นกิฟต์ล็อกอย่างดีนะเนี่ย แล้วก็ นี่ สำหรับผมเวลาผมใส่ผมชอบให้มันคลายตัวก่อนนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าของเขาแน่นหนานะครับเนี่ยนะครับแน่นหนานะครับบอกเลยนะแต่ไม่ใช่ไปง้างเล่นกันทั้งมันเลยนะผมลองให้ดูให้นะครับผมนี่นะครับด้านข้าง บอกเลยว่ามันสวยมากจริงอันเนี้ยทำเป็นเล่นไปข้างบนนี้ก็เป็นเย็บนะครับเป็นหนังเย็บอย่างดีแล้วก็มี FANTECH นะครับโลโก้อยู่ด้านบนนะครับนี่ ด้านนี้ต้องนะครับผมนี่ โอเคนะครับ ต่อมาครับเรามาดูครับมีรีโมทด้วยนะครับผมตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง นี่ไมค์นะครับเปิดปิดไมค์นะครับผมเปิดไฟนะครับปิดไฟแล้วก็อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับโอ้เยี่ยม นะครับและที่สำคัญนะครับนี่นะครับผม เป็นสีทองเห็นไหมครับผม ไม่ธรรมดาแล้วก็นี่อะไรวะอ๋อ นี่ก็คือ ไมค์ครับ ไมค์ก็สามารถเหมือนเดิมนะครับความสามารถเหมือนเดิมสามารถ ขยับขยายแบบเขาเรียกว่าอะไรขยับได้แบบฟรีสไตล์นะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับวิธีใส่ก็คือนี่เลยครับรูอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหม นี่นะครับเราก็เอาให้เข้าล็อกครับหมุนให้เข้าล็อกปุ๊บพอเข้าล็อกปุ๊บเราก็ดัน เรียบร้อยครับนี่ และมันสามารถปรับ เสียง เบาลด ได้แบบแมนนวลด้วยนะก็คือสมมติว่านี่คือหน้าเราปากเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าเราต้องการให้เสียงมันดังขึ้นเราก็เอาเข้ามาหาปากครับถ้าเราต้องการให้เสียงมันเบาลงให้เอาออกไปหาปากเอาออกไปข้างนอกครับผมเอาออกไปหาปากอะไรวะเนี่ย พูดแม่งมั่วไปหมดนะครับผมโอเคนะครับนี่ตามนี้นะครับผม และผมก็เอาออกครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีไมค์ส่วนตัวกันอยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูแสงไฟกันหน่อยครับไฟงานวัดมันเป็นยังไงบ้าง ปากเขาให้ครับมาแล้ว จุ๊บโอ้โห บอกเลย นะครับเนี่ย บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับมันสวยมากนะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับสวยมากถูกใจ ถูกใจเลยครับผม HG22 Fusion นะครับผม ดูดิว่ามันแข็งแรงไหม ก็แข็งแรงนะครับผม นี่นะครับดูนะตรงนี้สามารถเปิดปิดไฟได้อย่างที่ผมบอกนะเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเปิดปิดไฟ เปิดปิดไมค์นะครับต่อมานะครับเรามาดูนะครับว่ามันเปิดปิดไฟได้จริงหรือเปล่านี่ ปึ๊บ เห็ <coughs> นนะ พอกดลงไปก็ปิดนะครับเห็นไหม <coughs> เนี่ย แค่นี้เองครับ เป็นไงโอ้โหไม่ต้องมานั่งปรับจากไอตัวโปรแกรมเหมือนรุ่นอื่นนะครับให้มันเมื่อยนะครับแล้วก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับนี่ ก็เรียบร้อยไปครับต่อมาเรามาดูครับนี่ว่ามันแข็งแรงไหม ครับตรงนี้นะครับ เนี่ย นะ ดึงให้ดูเลยนะ <coughs> บางคนบอกตรงข้อไงพี่ตรงข้อไง เรียบร้อยนะไฟยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวสายนะครับนี่เป็นสายถักนะครับเป็นสายถักตามปกตินะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะ พังง่ายหรือว่ามันจะแบบว่าก้องแก๊งบอกเลยว่ามันไม่ก้องแก๊งนะครับแล้วมันก็สวยงามอร่างฉ่าง นะครับนี่นะครับเรียบร้อยอุปกรณ์ครบนะครับดังนั้นนะครับก็ ลองดูครับอย่างที่ผมบอกว่า10ปากว่ามันไม่เท่าตาเห็น นะครับเราต้องไปลองดูหูฟังตัวนี้กันดูนะครับเพราะว่าผมลองฟังดูแล้วเนี่ยมันเจ๋งจริงๆนะครับก็อยากให้ลองไปซื้อมาเทสกันดูแล้วกันนะครับเพราะว่าหูฟังมันก็ไม่ถึงพันหรอกครับหูฟังตัวนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม หูฟัง Gaming Gear FANTECH นะครับผม HG 22 Fusion นะครับยังไงก็ลองดูครับครั้งหนึ่ง ล่าง ด้านล่าง ด้านบนครับ นะ ครับ โอเคครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บ